สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มี PPFC เนี่ยขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับ นั่นก็คือ AMANAH Leasing ครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันเลยนะครับใน Time Frame มันนะสำหรับ AMANAH เนี่ยเขาเข้าตลาดมานะครับช่วงประมาณเดือนธันวาคมปี 2001 ราคานะครับช่วงที่เขาเริ่มเป็นขาขึ้นเนี่ยของรอบใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณ ช่วงต้นปีนะครับปี 2017 นะครับช่วงมกรากุมภาเนี่ยของปี 2017 ราคาครับเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6บาท65 สตางค์นะครับช่วงเดือนมีนาคมปี 2021 แท่งนี้นะครับ ราคาโซนปัจจุบันนะครับเราเห็นชัดเจนแหละว่า เป็นขาลงแน่นอน เดี๋ยวทีเนี้ยเรา ขอดูในส่วนของอัตราการลงนิดนึงครับว่า เขาลงมาแล้วนะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากไฮสูงสุดนะครับโดยประมาณ จนมาถึงโลที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดของ โซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 83% นะครับผมมองว่าลงมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณบาท18สตางค์ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบาท18สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ ผมอยากดูนะครับตั้งแต่เขาออกสตาร์ทเลยนะว่าช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นเนี่ย ราคาไปตามเส้นนัยยะหรือเปล่าแล้วก็ช่วงที่เขาเป็นขาลงเนี่ย ราคาไปตามเส้นนัยยะหรือเปล่านะครับผม จะตีเส้น Fibo นะครับใน time frame มันนี่เลยนะครับ ผมจะใช้ low ของแท่งนี้นะครับที่ประมาณ47สตางค์ครับของแท่งนี้นะประมาณ47สตางค์ครับ เดี๋ยวผมขยายนิดนึงก่อนนะครับ ผมใช้ low ของแท่งนี้47สตางค์ครับแล้วก็ใช้ high ของแท่งนี้นะครับ ที่ประมาณ2บาท16เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ราคาครับ เนี่ยช่วงที่เขาเป็น ช่วงที่เขาอยู่ในกรอบเส้นนัยยะนะครับระหว่างเส้น 38.2 นะครับ กับเส้น 61.8 เนี่ย โอกาสในกรอบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้น 90% นะครับทั้งขึ้นและลงนะ เนี่ยสายฟีโบผมว่าน่าจะมารอแถวแถวเส้นนัยยะ ตรง 38.2 นะครับแถวแถวบาท12เนี่ย นะน่าจะได้ไปหลายรอบนะครับสำหรับ ตรงนี้นะถ้าเราไปดูใน time frame ที่เป็น time frame week นะครับอาจจะเห็นได้ชัดนะ ราคาครับเมื่อเขาผ่านแถวๆเส้น 61.8 เนี่ยที่ราคาบาท 51 ไปเนี่ยก็ไปชนแถวๆเส้น 100 นะครับแถวๆราคา2บาท16 ก่อนนะครับพอชนแล้วก็จะมีอาการนะครับเนี่ยชนเสร็จมีอาการพักหนึ่ง จากนั้นเนี่ยราคาครับขึ้น ไปชนแถวๆเส้น 138.2 ที่ราคา2บาท80 นะครับแล้วก็ ขึ้นไปชนแถวๆเส้น 160.8 ที่ราคา3บาท20 นะตามลำดับนะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับในกรอบสีเขียวเนี่ยระหว่างเส้น 138.2 กับเส้น 161.8 เนี่ย ในกรอบเนี้ยมันก็จะมีโอกาสขึ้นและลงนะครับ ในกรอบเนี้ย 90% นะเดี๋ยวเราไปดูใน time frame week นะครับอาจจะเห็นได้ชัด จากนั้นเนี่ยแถวๆเนี้ยนะครับราคาเนี่ย เอาไม่อยู่เนาะก็ลงมา test แถวๆเนี้ยที่ราคา บาท51ตรงเส้นระยะ 60.8 นะครับก่อนเมื่อเส้นระยะเนี้ยเขาเอาอยู่นะครับเขาก็กลับขึ้นไปแถวๆเส้น100ที่ราคา2บาท16เนี่ยนะครับพอขึ้นไปเสร็จเนี่ยเห็นไหมก็ไปชนแถวๆเส้น ระยะไอ้ตรง 138.2 อีกนะครับเนี่ยจากนั้นเมื่อไม่ผ่านนะลงมาย่ำพอย่ำเสร็จรอบเนี้ยเห็นไหมไปฟืดเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองขยายดูนิดนึงก็ได้ครับว่า ใน time frame week เนี่ยนะครับมันมองเห็นได้ชัดไหม เนี่ยตั้งแต่ออกสตาร์ทมานะครับแถวๆเนี้ยเส้นระยะเนี่ยระหว่างเส้น 61.8 กับ 38.2 เห็นไหมครับเนี่ยในกรอบเนี่ยน่าจะได้ไปหลายช็อต1ช็อตนะ2ช็อต3ช็อต เนี่ยพอเขาเอาอยู่นะครับพอเขาเส้นนี้เอาอยู่เนี่ยเขาขึ้นไปเลยปึ๊บต้องไปย่ำก่อนที่เส้นระยะสำคัญนะครับเส้น100และเช่นเดิมครับเนี่ยเส้นระยะตรง 160.8 กับ 138.2 เนี่ยโอกาสขึ้นและลงในกรอบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้น 90% นะแล้วมันเห็นไหมมันขึ้นลงถี่ด้วย เนี่ยสาย Fibo ก็น่าจะมารอจ่อๆแถวเนี้ยแถวๆเส้นระยะ 138.2 เนี่ยก็ได้ไปหลายช็อตนะครับ เนี่ยอีกช็อตหนึ่ง ดูจากทรงนะครับก็คือทั้งขึ้นและลงเนี่ยผมมองว่า เป็นไปตามเส้นระยะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูขาลงกันนะครับว่าเขาลงมาเนี่ยตามเส้นระยะไหม ช่วงที่เขาเป็นขาลงเนี่ยเขาหลุดแถวๆเส้น 261.8 นะครับที่ราคา 4.90 บาท เนี่ยพอมาชนก่อนนะครับมา test ก่อนไม่หลุดจากนั้นเนี่ยเหมือนจะกลับขึ้นไปนะแต่ทีนี้หลุดเสร็จก็มา test เลยนะครับเนี่ยแล้วมาเล่นกรอบล่างนะครับเล่นกรอบล่าง สังเกตว่าเนี่ยชนครั้งที่1นะครับชนครั้งที่2ชนครั้งที่3ชนครั้งที่4พอไม่ผ่านเนี่ยหลุดเลย นะครับหลุดลงมาเสร็จแล้วก็มาเล่นที่กรอบนี้ละจากนั้นมาเล่นกรอบนี้นะครับ แล้วก็พอราคาเนี่ยมาแถวๆเส้น test แถวๆเส้นระยะตรง 160.8 ตรง3.20 บาทเนี่ย นะครับเอาไม่อยู่แล้วนะ เขาหลุดลงมาเลยนะครับโอกาส 90% เนี่ยเขาหลุดลงมาแล้ว จากนั้นลงมาเหมือนจะกลับไป test นะ แต่ก็ไม่ไปถึงเส้น 138.2 นะครับที่ราคา2.80 บาทเนี่ยหลุดลงมาก็ชนแถวๆเส้น 100 ลงมาเสร็จทีเนี้ยเหมือนจะกลับไปนะครับแต่ไม่ผ่าน สังเกตได้ว่าขึ้นไปชนครั้งที่1นะครับชนครั้งที่2ชนครั้งที่3ไม่ผ่านทีเนี้ย ไปย่ำอยู่เส้น100พักหนึ่งแล้วก็หลุดลงมาเลยราคาโซนปัจจุบันเนี่ยนะครับ เขาลงมานะครับแล้วก็ โอกาส 90% นะครับเขาหลุดลงมาแล้วนะทีเนี้ย มาชนเส้นระยะเป๊ะแล้วเหมือนมี แรงซื้อกลับนิดหน่อยนะครับที่ทำให้เขา ไม่หลุดนะแถวๆเส้นระยะตรง 38.2 นะครับที่ราคาบาท 12 ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่บาท 18 เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ราคาบาท 18 เนี่ยถูกแพงยังไงนะครับไปดูเรื่องของงบการเงินกันนะครับ สำหรับ AMANAH เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับสำหรับ พี่ๆนะครับหลายๆท่านผมว่าน่าจะทราบแล้วแล้วก็เห็นชื่อนะก็น่าจะทราบนะครับว่า AMANAH Leasing นะครับเขาทำอะไรนะก็คือเขาประกอบธุรกิจเนี่ยให้บริการสินเชื่อนะครับเช่าซื้อรถยนต์ สินเชื่อที่มีทะเบียนรถยนต์เป็นประกันนะครับประมาณนี้ ไปดูหัวใจหลักกันเลยครับเรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินนะครับ ไตรมาส 1/67 สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,600 ล้านหนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 2,800 ล้านหนี้สินเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับว่า เกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์แน่นอนนะครับแต่ว่า ด้วยธุรกิจของเขาเนี่ยที่เป็นเรื่องของสินเชื่อนะครับคงจะนำมาประเมินได้ลำบากนิดนึงนะครับสำหรับหนี้สิน ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ 1,800 ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย3ปีแรกนะครับตั้งแต่ปี 63 64 65 ตรงนี้นะของงบการเงินเนี่ย ถือว่าเขา ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ มามีในส่วนของปี 66 นะครับที่ drop ลงมาจากปี 65 เล็กน้อยนะครับตรงนี้ รายได้รวมครับไตรมาส 1 อยู่ที่ประมาณ232 ล้าน ถ้าดูจาก ข้อมูลนะครับตรงนี้นะ ผมมองบวกนะครับเพราะว่ารายได้รวมของเขาเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น ทุกปีนะครับตรงนี้นะ กำไรสุทธิครับไตรมาส 1 อยู่ที่ประมาณ 11 ล้าน สำหรับกำไรสุทธิครับ มี 3 ปีแรกนะครับที่ เขา เพิ่มขึ้นนะครับ ปี 63 64 65 ตรงนี้นะครับ แต่มีปี 66 เนี่ยที่ drop ลงมาจากปี 65 นะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้าน เทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย นะครับผมมองว่าเรา ซื้อได้ถูกกว่านะครับซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับ มูลค่าของหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,800 ล้านแต่ว่าเราซื้อตอนนี้ที่ 1,400 ล้านผมมองว่าเราซื้อได้ค่อนข้างที่จะถูกครับ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กนะครับแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณบาท57นะครับแต่เราซื้อตอนนี้อยู่ที่ประมาณ บาท18ผมมองว่าค่อนข้างที่จะถูก ในส่วนของอัตราส่วนเงินปันผลเนี่ยนะครับ มี2ปีนะครับ63 64เนี่ยที่ผมมองว่า เขาปันผลน้อยไปหน่อยนะครับมีปี65ปี66เนี่ยครับที่ ดูดีขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ สิทธิประโยชน์กันครับ สำหรับปันผลเนี่ยนะครับเขาก็จ่ายนะครับ ปีละ1ครั้งนะครับ เนี่ยในส่วนของ ปี65นะครับกับปี66ตรงนี้เนาะที่เราดูข้อมูลเมื่อสักครู่นะครับว่า ค่อนข้างที่จะ ดูดีขึ้นมานะครับตรงนี้นะ เพราะว่า ของปี64นะครับกับ63ตรงนี้นะครับที่ให้ปันผลน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของ เงินปันผลเนี่ยเขามาจากกำไรสุทธิล้วนๆนะตรงนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียว ไปดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นเนี่ยเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ free float นะครับ จากหน้าเว็บเนี่ยอยู่ที่ 43% นะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเยอะครับ ผมก็ได้ไปเช็คใน สตรีมมิ่งมานะครับข้อมูลจากในสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35% นะครับผมก็ยังคงมองว่ายังมีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะผมชอบในเกณฑ์ของผมเนี่ยคือต่ำกว่าประมาณ 30% นะ ผมถือว่าค่อนข้างที่ อยู่ในเกณฑ์ของผมละคือเริ่ม จะน่าสนใจนะครับผมชอบที่แบบต่ำกว่า 30% ลงมานะครับ ในส่วนของรายใหญ่ครับ ถือในรูปแบบสถาบันทางการเงินนะครับอยู่ ที่ประมาณ 48% นะครับตรงนี้ ทีนี้ครับจากกราฟ และงบการเงินเนี่ยในความคิดของผมนะผมมองว่าราคา บาท18นะปัจจุบันเนี่ย เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกแล้วนะครับ ในส่วนของสายสะสมอย่างผมเนี่ยนะครับก็ถือว่าราคานี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจเนื่องจาก จุดที่1ครับเรื่องของ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับคือ1จุดนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ย Market Cap 1,400 นะครับ1,400 ล้านนะครับเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ที่ราคา 1,800 ล้านผมมองว่า เราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะแล้วก็มูลค่าของหลักทรัพย์อยู่ที่ประมาณ 1,800 นะครับแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ที่ 1,400 ผมมองว่าจุดที่1ตรงนี้นะครับ ถือว่าซื้อได้ในราคาถูกนะครับจุดที่1นะจุดที่2เรื่องของ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะครับตรงนี้นะครับที่บาท57แต่เราซื้อตอนนี้ที่บาท18นะครับถือว่าค่อนข้างถูกเลยทีเดียวถือว่าน่าสนใจครับสำหรับสายสะสมนะ เนี่ย แต่ทีนี้ครับด้วยเรื่องของ เชิงเทคนิคนะครับเราก็ต้องนำเข้ามาเกี่ยวนะครับเวลาเราจะเข้าไปสะสมเนี่ยผมมองว่าจุดที่น่า เข้าไปเก็บนะครับตอนนี้นะน่าจะอยู่ที่เส้นนัยยะตรง 38.2 นะครับที่ราคา บาท12 สตางค์ครับตรงนี้นะครับเนื่องจากตอนนี้เขาลงมาเสร็จแล้วเนี่ย ลงมาชนเสร็จแล้วมี เหมือนจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนิดหน่อยนะครับแต่ทีเนี้ยผมมองว่าเขาน่าจะย่อลงมานะครับแถวแถวบาท12อีกครั้งนะ เนี่ยโซนเนี้ยหรืออาจจะทำแลบลงมานิดนึงนะครับแล้วก็กลับขึ้นไป ตรงนี้ผมมองว่าทั้งสายสะสมนะครับแล้วก็สายเทคนิคเนี่ยน่าจะมารอแถวๆตรงบาท12นะครับจะเป็นแนวรับที่สวยนะครับเนื่องจากเขาลงอาจจะหลุดลงมาอีกนิดนึงนะครับแล้วกลับขึ้นไปย่ำสักนิดนึงก่อนถ้าย่ำเสร็จแล้วไม่หลุดเนี่ยเขามีโอกาสที่เขาจะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะ 61.8 นะครับที่ราคาบาท51ตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นในกรอบนี้ 90% นะครับผมมองว่า ตรงนี้นะครับที่ เส้นระยะ 38.2 ที่บาท12 สตางค์ตรงนี้ครับ เป็นจุดที่น่าเข้าเก็บสะสมนะครับสำหรับสายสะสมนะและก็น่าเข้าไปเก็งกำไรนะครับสำหรับสายเทคนิค ผมมองว่าจุดนี้นะครับตรงเส้นระยะ 38.2 ที่ราคาบาท 12 ตรงนี้น่าจะสวยงามครับ จะคล้ายๆกับ ช่วงที่เขาอยู่ในเส้นสีเขียวในกรอบเส้นนี้นะครับเนี่ยในกรอบเส้นระยะเนี้ย มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะถี่นะครับเนี่ย สังเกตดูว่าเห็นไหมเนี่ยในกรอบนี้นะครับ ขึ้นและลงในกรอบพวกอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้น 90% ก็ประมาณนี้ครับสำหรับAMANAH สำหรับพี่ๆท่านไหนมีหุ้นตัวไหนนะครับ อยากให้ผมนำมาทำเป็นการบ้านก็ลองส่งมาทางคอมเมนต์ดูนะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับหากวิเคราะห์นะครับไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนเนี่ย ผม ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากช่องด้วยนะครับ หากชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ